แต่นะครับมันหลอกคนได้สิบสี่ล้านโดยเฉพาะชาวกทมนี่โอ้โหครับ <laughs> ผมขำครับพี่น้องชาวกทมครับนะ <laughs> เห็นหรือยังครับคนกทมครับโอ้ยปัญญาชนครับคนอีสานเนี่ยโง่ครับ คนภาคอื่นโง่ครับคนเหมือนกับเสรี เสรีวงศ์มณฑาครับ ไอ้ควายเท่าครับนะควาย ไอ้เสรีวงศ์มณฑาครับมันดูถูกคนคนต่างจังหวัดนะ แต่มันเนี่ยนะไปเป็นขี้ข้าสุเทพครับเดินตามตูดน้ำเน่าของสุเทพนะไอ้เสรีวงศ์มณฑาน่ะ มันยังเพศตัวเองมันยังไม่รู้เลยครับ ตัวผู้ตัวเมียมันยังไม่รู้เลยเสรีครับ นะคนกรุงเทพชอบแบบนั้นครับ นะพวกสลิมมันชอบแบบนั้นครับไม่รู้ว่านะครับ <coughs> ตัวตัวของมันเองยังไม่รู้เลยครับตัวผู้หรือตัวเมียครับ มันบอกว่าเสียงต่างจังหวัดไม่มีคุณภาพครับ เห็นได้ยังครับ เสียงต่างจังหวัดไม่มีไอ้มึงมึงมีคุณภาพเหรอไอ้เสรีไอ้ควาย มึงไปเดินตามตูดกำนันกระจอกบ้านนอกคนหนึ่งครับ นะเผาบ้านตัวเองปิดบ้านตัวเองครับมึงทำอย่างนี้ได้ยังไงครับ ทำลายทำลายกทม ที่มึงอ้างบอกว่ามึงเป็นคนชั้นสูงมึงเป็นคนนะครับคนกทมเป็นไงครับมึงอายเขาไหมล่ะ <laughs> นะเห็นหรือยังครับไปเดินตามตูดเลยผมอายครับ ผมอายครับเพราะว่าคนโง่เยอะไงครับถุงปุ๋ยเต็มครับมันเดินไปตรงไหนครับช่วยลุงช่วยลุง นะครับช่วยลุงครับลุงจะเอาไปช่วยชาวนาครับนะมันก็บอกว่าเอาไปช่วยชาวนาครับ นะมันจะไปช่วยเมื่อไหร่ล่ะครับเงินที่มันได้ไปครับเขาบอกว่าเป็นคันรถสิบล้อเลยนะครับคนโง่มันเยอะนะครับ นะคนโง่คนควายมันเยอะไงครับคนมีคุณภาพคนปัน <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจนะครับไปเดินที่ไหนก็มีแต่เงินครับ อย่างธนาคารพาณิชย์อย่างนี้ครับโอ้โหครับการบินไทยอย่างเงี้ย รักลุงเท่าพาครับการบินไทยเจ๊งเจ๊งแล้วเจ๊งอีกครับ นะเห็นหรือยังครับ <laughs> มันเอานะครับเอาแบงค์ แบงค์พันครับต่อกันยาวเป็นกิโลแล้วครับช่วยลุงช่วยลุงช่วยลุงครับนะโอ้โหครับมันด่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์บอกว่าเอาเงินของกูไปช่วยชาวนา นะครับเอาไปโกงครับมันไม่ใช่บอกว่าช่วยชาวนาจำนำข้าวครับ มันเป็นนโยบายสาธารณะครับพวกนี้มันโง่มันควายครับ คำว่าสาธารณะพี่น้องต้องเข้าใจนะครับว่าเอาไปสร้างถนนสร้างสะพานเอาไปซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์นั่นเป็นเป็นงบสาธารณะครับ เป็นเงินสาธารณะครับเป็นงบกระตุ้นเศรษฐกิจบ้างนะครับเป็นงบ เพื่อประโยชน์สาธารณะครับคุณจะไปคิดกำไรขาดทุนไม่ได้ครับ และเหมือนกับรัฐบาล ยิ่งลักษณ์ช่วยชาวนาอย่างเหมือนกับรัฐบาลอุ๊งอิ๊งเอามาช่วยนะครับกระตุ้นเศรษฐกิจเงินหมื่นครับเป็นนโยบายสาธารณะครับ นะตามนโยบายที่เขาหาเสียงไว้ครับ นะมันเป็นอย่างนั้นครับท่านท่านท่านผู้ชม แต่มันโอ้โหครับนะกำนันเดินไปตรงไหนโอ้พร้อมที่จะนะครับปิดบ้านตัวเองประจานไปทั้งโลกครับทำไมมึงโง่มึงควายขนาดนี้ครับไปเดินตามตูดกำนันกระจอกบ้านนอกคนหนึ่งครับ นะแต่ไปโทษคนต่างจังหวัดไอ้เสรีวงศ์วันทาอย่างนี้ไอ้เจิมศักดิ์ปิ่นทองอย่างนี้ มึงไปมึงไปด่าคนต่างจังหวัดนะครับนะไม่มีคุณภาพเรื่องสสมาน้ำเน่าครับสสไอ้ชวนมันยังพูดเลยครับมันบอกโอ้ย นะครับมันบ่งบอกถึงคนจังหวัดนั้นนะครับที่มีสสในสภาแบบนี้ครับ แล้วเป็นไงล่ะครับนะ <laughs> ชาวกทมครับ เหมือนกับตอนนี้ครับพรรคส้มเน่ามันหลอกอยู่ตอนนี้ครับทำไมล่ะครับ ทำไมครับมาทำไมคุณไม่เข้าใจเลยการบ้านการเมืองครับ นะต้องเข้าใจการบ้านการเมืองครับคุณถึงอย่าคุณอย่ามาโชว์โง่ครับก็เหมือนดาราเห็นไหมครับ ดารา <laughs> เออเป็น ชัดชัยเป็นพนิษฐ์ไปไหนแล้วครับ นะไปไหนจารุณีอย่างนี้ครับ นะสินใจอย่างนี้ครับอายครับไม่กล้าสู้หน้าครับขายสมบัติแดกหมดครับ นะทำทีวีไม่มีใครดูเลยครับ ไปล้มยิ่งลักษณ์นะครับนะ <laughs> ไปไปขับไล่ยิ่งลักษณ์ครับเสียทั้งเงินเสียทั้งตัวครับ นะเสียทั้งเวลาครับได้อะไรล่ะครับ นะไปปิดกรุงกทมได้ยังไงครับโอ้โหช่องสามช่องเจ็ดครับ เออนะครับนะ แล้วนะครับมารวมกันที่นั่นหมดครับช่วยลุงกำนันครับนะเห็นหรือยังครับคนโง่เท่านั้นนะครับที่ไปไล่รัฐบาลนะครับที่มาจากการเลือกตั้งครับ นะไปไล่มาจากที่เขาเข้ามาตามกติกา มันแตกต่างกันนะครับคนเสื้อแดงไปไล่รัฐบาลอภิสิทธิ์ มันไม่ได้มาตามกติกา นะมันสมรู้ร่วมคิดในการล้มสมัครสุนทรเวชนะครับกับองค์กรอิสระเห็นหรือยังครับมันต่างกันนะครับนะโอ้เหมาเครื่องบินเช่าเช่าเหมาลำจากภูเก็ตครับ มาช่วยลุงมาช่วยลุงมาช่วยลุงล่ะเป็นเป็นไงล่ะครับ ดารามึงทำละครอะไรไม่มีใครดูครับเขาเกลียดเขาเบื่อพวกมึงไงครับสรยุทธ์ก็โอ้โหครับปลุกระดม <laughs> ขนดารามาช่วยครับเป็นไงเขาเจ๊งหมด นะต้องขายบ้านขายสมบัติเก่าแดกครับอายครับไม่กล้าสู้หน้าสังคมแล้วครับตอนนี้ไม่รู้ไปทำ ไปขายนะครับ ไปขายลูกชิ้นไปขาย <laughs> <laughs> ผมผมงงครับพวกดาราพวกนี้ครับทำไมมันโง่มันควายครับ แต่ผมไม่เข้าใจจริงๆครับมีรัฐบาลดีๆแทนที่จะช่วยเหลือกัน นะครับนะช่วยเหลือกันนะครับให้รัฐบาลนี้อยู่ได้ครับนะจำนำข้าวเนี่ยมันเป็นนะครับมันเป็นงบกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับชาวนาครับ นะอย่าลืมครับขายชาวนาได้ขายข้าวมีเงิน นะครับโรงงานผลิตนะครับพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ได้ขายครับมันหมุนเวียนนะครับนะมันหมุนเวียนไม่รู้กี่รอบครับนะแล้วก็ ทำตู้เย็นก็ได้ขายทำมอเตอร์ไซค์ก็ได้ขายครับแล้วก็บริษัทนั้นก็สามารถที่จะมีกำไรในการจ้างพนักงานครับมันหมุนเวียนครับนะทำให้เศรษฐกิจมันหมุนเวียนครับเห็นหรือยังครับรัฐบาลก็เก็บภาษีสิครับร้อยละเจ็ดร้อยละเจ็ดนะเห็นหรือยังนี่คือเป็นนโยบายครับมาช่วยเหลือแก้ปัญหาให้กับพี่น้องคนไทยแต่พวกมันไม่เอาครับ ไม่เอาครับมันเอาแต่กระท่อมกัญชาครับ นะเอากระท่อมกัญชาเอาคนมาขายกระท่อมกัญชาครับเอาคนมาขายยาบ้าครับเลือกเอาคนมาขายยาบ้า นะครับแต่คนเสื้อแดงเนี่ยครับเขาเลือกคนมาปราบยาบ้า นะมาปราบกระท่อมกัญชาครับมันแตกต่างกันตรงนี้ครับท่านท่านผู้ชมนะผมถึงอยากจะถามอยากจะบอกนั่นแหละครับว่าคุณจะเลือกแบบไหนครับ นะคุณจะเอาแบบไหนครับคุณจะเอาสามสิบบาทไว้หรือว่าคุณจะเอาเลือกตั้งทีคุณก็ได้ห้าพันได้หมื่นนะได้ห้าพันห้าหมื่นคุณกินเดือนเดียวคุณก็หมด นะคุณไปใช้หนี้ก็หมดครับแต่สามสิบบาทตำนานของเก่าของพันตำรวจโทดรทักษิณกินได้ชั่วลูกชั่วหลานกินได้ตลอดไปครับนะเวลาท่านเจ็บป่วยก็มีคนดูแลมีทุนดูแลท่านครับคุณไม่เอาอย่างนี้คุณจะเอาอะไรล่ะครับ นะคุณยังมาโอ้โหคนกทม <laughs> ทำเป็นแบบอย่างคนต่างจังหวัดหน่อยครับ นะโอ้โหเป็นไงตอนนี้นะครับสามสิบสามเขตครับดูสิครับ ไปเลือกส้มเน่าหมดได้ยังไงครับ สามสิบสามเขตผมเสียดายครับ นี่เหรอครับ คนที่จะเป็นแบบอย่างในสังคมนะครับในประเทศนี้คนกทมแบบนี้เหรอครับ นะไปเลือกเอามาได้ยังไงล่ะครับ อย่างเท่าพิภพอย่างนี้ก็เลือกมาได้ยังไงครับนางไอ้นะครับไอ้ ปลาหมอคางดำอย่างนะครับ นะอีเจนะครับอีไออย่างนี้เลือกมาได้ยังไงครับ ผมไม่เข้าใจครับเอ นะพี่น้องต้องทบทวนแล้วครับ คุณต้องทบทวนครับเลือกมาป่วนเลือกไม่ เป็นรัฐบาลก็มันเป็นไม่ได้นะครับเพราะว่ามันมีชนะติดหลังนะครับเพราะพรรคการเมืองพรรคนี้นะ นะครับขนาดขึ้นในหน้าเฟซเลยครับจะปฏิรูปสถาบันนะครับ จะตรวจสอบเงินโครงการนะครับโครงการของพระมหากษัตริย์มันจะตรวจหมดครับ นะตัดเงินใช้จ่ายยังไงครับดูสิครับมึงเข้าไปมึงจะไปทำได้ยังไงมันพูดในสิ่งที่มันได้แต่คนก็โง่ตามมันครับ นะอย่างที่ผมบอกเลยครับเพราะว่ารัฐบาลเข้าไปต้อง นะครับต้องออกกฎหมายครับในเมื่อออกกฎหมายเนี่ยในเมื่อมีวุฒิมันขวางอยู่มีศาลรัฐธรรมนูญขวางอยู่แล้วมันจะทำได้ยังไงนะครับแต่พี่น้องคนกทมก็ก็โง่ครับบอกตรงนะไปตามเขาได้ยังไงครับมันจะเป็นไปได้ยังไงปฏิรูปกองทัพอย่างนี้ครับ นะปฏิรูปกองทัพเป็นไปได้ยังไงครับสวนะครับสวข้าราชการเต็มหมดครับมีแต่อดีตข้าราชการเก่าทั้งนั้นเลยเขาจะยอมมึงเหรอครับ พูดในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้แต่คนก็เชื่อครับ แต่ทักษิณอุ๊งอิ๊งเนี่ยพูดในสิ่งที่มันเป็นไปได้แต่ไม่มีใครเชื่อครับไม่มีใครเอาครับสามสิบสามเขตหลุดมาได้คนหนึ่งครับดรธีรรัตน์สำเร็จวานิชครับ นอกนั้นเราหูครับ <laughs> เพื่อนเพื่อนพี่น้องแท็กซี่สามล้อมอเตอร์ไซค์ในกรุงเทพเหมือนกันครับ โอ้โหครับชูป้ายแล้วครับส้มเน่าส้มเน่าแต่ตอนนี้เป็นไงครับ นะต้องทบทวนแล้วครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยก็เพราะว่า คนนะครับ คนรู้ไม่เท่าทันการเมืองครับ นะ ไม่รู้เท่าทันการเมือง เลือกแบบไหนนะครับประเทศชาติทิศทางของประเทศมันจะได้พัฒนานะครับยั่งยืนครับไม่รู้ นะครับขอให้มึงมาแจกเงินครับอสมไปเดินถามเดินแจกแล้วครับอ้าว นะครับป้านี่นะเบอร์นี้นะเขาให้ขนาดนี้นะ แต่เวลามันเจ็บป่วยพะงาบพะงาบครับมันไปใช้สามสิบบาทแล้วมันไม่รู้เรื่องเลยนะครับ ว่าต่อไปเกิดเกิดเลือกมันไปงานเนี่ยครับ เกิดมันยกเลิกจะทำยังไง เจ้าของตำนานเขานี่คุณไม่สนใจเขาคนที่เขามาช่วยคนที่เขามาให้โอกาส คุณไม่เลือกเขาอย่างนี้เกิดนะครับ นะมันก็เป็นเหมือนกับประยุทธ์มันก็พยายามที่จะยกเลิกครับ มันไปอ้างบอกว่าเป็นภาระของนะครับเงินภาษีงบประมาณประชานิยมไม่เอาครับแต่มันก็ลอกเลียนแบบมาทั้งหมดนะครับประยุทธ์นะครับ นะสิบปีที่แล้วครับ นะแล้วออกเลียนแบบเพื่อไทยทั้งหมดครับ นะแต่อย่าลืมนะครับว่าเงินนะครับเงินสวัสดิการนะครับเงินคนจนนะ เป็นเบี้ยหัวแตกครับถ้าคิดเป็นปีก็ปีละเป็นเกือบแสนล้านนะครับที่มันจ่ายครับขนาดมันจ่ายมันยังสอบตกเลยครับ นะท่านผู้ชมนะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ